มาดูมุมมองของนักวิชาการต่อการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานระบบคมนาคมขนส่งของประเทศนะคะ ซึ่งนักวิชาการเองก็มองว่าควรเร่งพัฒนาระบบรางในทันที ทั้งการสร้างรถไฟรางคู่และการปรับปรุงกฎหมายและองค์กรการดูแล ด้านนาย Suchatvee สุวรรณสวัสดิ์นายกสมาคมวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยมองว่าการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน สิ่งเร่งด่วนที่ต้องดำเนินการ คือการพัฒนาระบบรถไฟจากรางเดี่ยวให้เป็นรางคู่ เพื่อให้ใช้ความเร็วได้ 90-160 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากเดิมที่ใช้ความเร็วได้เพียง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งทำให้ที่ผ่านมามีการใช้บริการขนส่งผู้โดยสารและสินค้าเพียงร้อยละ 2 เท่านั้น โดยการลงทุนภาครัฐควรใช้กลไกของภาคเอกชนที่มีความคล่องตัวกว่า และปรับโครงสร้างการบริหารให้สอดคล้องกับสภาวะปัจจุบัน ควบคู่กับการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความสามารถ ด้านนายรัฐภูมิ ปริชาติปรีชา ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยเพื่อความเป็นเลิศด้านนวัตกรรม ถนนและราง มหาวิทยาลัยนเรศวรเห็นว่าการพัฒนาระบบรางควรแบ่งออกเป็น 3 ระยะ คือระยะเร่งด่วนต้องปรับแก้กฎหมายที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้เกิดความคล่องตัวในการดำเนินนโยบาย จากนั้นก็ตั้งหน่วยงานกลางขึ้นมาดูแลเป็นการเฉพาะ ส่วนระยะยาวหากจะมีการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง ควรศึกษาเส้นทางที่คุ้มค่ามากที่สุดก่อนที่จะขยายให้ครอบคลุมทุกภูมิภาค